สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนสมาชิกทางช่องมีสตางค์ Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ เป็นการทำการบ้านหุ้นประจำวันนะครับ ทางช่องมีสตางค์ Channel นะครับ ท่านใดก็มีโอกาสเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานมีสตางค์ Channel กันด้วยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะมีกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับ กับเว็บไซต์นะครับเทรดเหรียญดิจิตอลชั้นนำของประเทศไทยนะครับ ก็คือ Bitkub นะครับ bitkub.com เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายยุคใหม่นะครับ กับเหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆครับด้วยเงินบาทครับสามารถสมัครฟรีครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับกระเป๋าเงินดิจิตอลนั้นก็โงครับอยากจะเทรดตอนไหนก็เทรดได้ครับฝากถอนก็รวดเร็วครับท่านขายเหรียญก็ไม่ต้องรอ T+2 ครับ ขายปุ๊บท่านสามารถถอนได้ มาใช้ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับก็สามารถที่จะถอนเงินออกมาใช้ได้เลยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือจากคริปโตก็แล้วแต่นะครับก็ต้องมีการบริหารจัดการหรือวางแผนทางการเงินให้ดีนะครับไม่มีใครนำเงินมาแจกท่านในตลาดอย่างแน่นอนนะครับสำหรับการทำการบ้านหุ้นนะครับก็ดูข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับทาง www.set.or.th settrade.com efinancethai.com โปรแกรม eFin Stock Pickup นะครับ เซ็ตนะครับเมื่อวันศุกร์นะครับลบไป 5.96 จุดอยู่ที่ 1,645.06 นะครับมูลค่าการซื้อขาย 102,896 ล้านบาทเศษนะครับ เซ็ต50ก็ลบไป 4.79 อยู่ที่ 984.36 นะครับเซ็ต100ก็ลบไป 10.46 อยู่ที่ 2,248.94 นะครับ MAI ก็ลบ 1.95 ครับอยู่ที่ 562.07 ครับ 4,447 ล้านบาทเศษนะครับสรุปการซื้อขายนะครับแยกตามกลุ่มนักลงทุนนะครับว่าวันที่ 19 พฤศจิกายนครับสถาบันในประเทศซื้อไป 315 ล้าน นักลงทุนทั่วไปในประเทศหรือว่ารายย่อยครับซื้อไป 3,013 ล้านบาทส่วนต่างประเทศครับขายไป 3,253 ล้านบัญชีหลักทรัพย์ขายไป 76.68 ล้านยอดสะสมครับเดือนพฤศจิกา1ถึง19 พฤศจิกาครับ สถาบันในประเทศซื้อไป 2,100 ล้านครับบัญชีหลักทรัพย์ซื้อไปถึง 4,185 ล้าน ต่างประเทศขายไปตอนนี้เน็ตอยู่ 30 ล้านครับส่วนนักลงทุนทั่วไปในประเทศก็ขายไป 6,255 ล้านนะครับสำหรับการดูกราฟนะครับเป็นข้อมูลในอดีตครับเป็นเพียงความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับไม่มีใครรู้จริงได้ครับว่าหุ้นตัวไหนจะขึ้น หรือว่าลงครับถึงต้องมีการบริหารเงินหน้าตักหรือจัดการความเสี่ยงนะครับมาดูการดูกราฟเซตนะครับตอนนี้เซตอยู่ที่ 1,645 จุดนะครับ เดิมครับที่เคยทำการบ้านนะครับแนวรับที่ขีดไว้ก็คือ 1,640 จุดเป็นแนวรับแรกครับแนวรับที่ 2 1,630 จุดครับส่วนแนวต้านครับ แนวต้านครับถัดไปนะครับก็คือแท่งเทียนตรงนี้ก็คือที่ 1,657 นะครับ 1,657 จุดครับ เดี๋ยวขอโทษนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้คือ 1,650 นะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 2 1,657 จุดนะครับ ถ้าไปได้ครับ ถัดไปก็จะเป็น 1,672 นะครับ เป็นทีละ step ละกันนะครับ ส่วนแถบริบบิ้นก็ส่วนใหญ่ยังเป็นสีเขียวอยู่ครับสำหรับกราฟ SET RSI ก็ยังเกินครึ่งครับอยู่ที่ 59.61 ครับ สำหรับการบ้านรายตัวครับเริ่มจาก True ครับ True ข่าวสารต่างๆ เพื่อนสมาชิกก็คงทราบครับเกี่ยวกับ True กับ DTAC ครับลองติดตามข่าวสารกันดูครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ราคาซื้อขายนะครับวันศุกร์นี้ลงไป 6 สตางค์ครับ ตอนนี้อยู่ที่ 4.32 นะครับ สำหรับ True นะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับจากราคาประมาณ3บาท60นะครับช่วงแท่งเทียนตรงนี้ครับ ก็ปรับขึ้นไปเรื่อยครับวันนี้ราคาอยู่ที่4บาท32ครับแนวรับตรงนี้4บาท26ครับ4บาท26เป็นแนวรับแรกครับแนวรับที่2 4บาท22ครับ ส่วนแนวต้านครับแนวต้านก็ประมาณนะ4บาท44ครับ4บาท44แล้วก็ถัดไปก็4บาท66นะครับ indicator ต่างๆของ True ตอนนี้ก็เป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ RSI ก็ strength 65.89 ครับ ถ้าดูกราฟ True ครับย้อนหลังไปสัก10ปีครับ True ก็เคย ขึ้นไปช่วงปี 2015 ครับราคาประมาณ14บาท70นะครับโดยประมาณนะขีดคร่าวๆครับ แล้วในช่วงประมาณ ปี 2019-2020 ไม่แน่ใจครับตรงนี้ก็คือราคาเคยลงมาประมาณแค่1บาทกว่าครับประมาณช่วง วัน ที่1เดือน11ครับประมาณ 1.88 1.87 ครับวันนี้ราคาอยู่ที่ 4.32 ถ้าเรา ขีดแนวต้านครับในระดับมันลอง ขอโทษขีดผิด ระดับมันครับตามจุดต่างๆก็ประมาณนี้ประมาณ 4.65 ครับ 4.65 ถัดไปก็ประมาณแท่งนี้ก็ประมาณ 6.88 ครับอันนี้อาจจะ 4.65 นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นกราฟมันนะครับอันนี้ ก็ลองขีดคร่าวๆดูนะครับในตามกรอบต่างๆเราสามารถขีดได้ หลายจุดนะครับหลายจุดขีดตรงนี้ก็ได้5.50 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ลองขีดคร่าวๆดูตอนนี้ RSI ในระดับมันครับอยู่ที่เกินครึ่งครับ 56.26 ครับ ต่อไป DTAC ครับ DTAC ก็อยู่ที่41บาท25 ตังค์ครับตอนนี้41บาท25 สตางค์แนวรับก็40บาท50ครับ40บาท50แนวรับแรกแนวรับที่2ก็ ประมาณ39บาท50ส่วนแนวต้านครับถ้าใช้ตรงนี้เป็นแนวต้านก็ประมาณ43บาท25 ตังค์ครับ indicator ต่างๆของ DTAC ก็เขียวทั้งหมดเลยครับ RSI ก็ strength สูงอยู่ 67.7 นั่นนะครับ ถ้าดูงบของ DTAC ครับ DTAC ปี 2020 นี่กำไร 5,107 ล้านครับปีนี้ตอนนี้3ไตรมาสนะครับที่ประกาศงบออกมานะครับตอนนี้กำไรอยู่ 3,184 ล้านบาทเศษนะครับสำหรับ DTAC ถ้าดูกราฟมันนะครับย้อนหลังไปสัก10ปีครับสำหรับ DTAC ช่วงปี 2013-2014 ครับราคาเคยขึ้นไปประมาณ130 บาทนะครับ31 บาทครับ ในช่วงนี้นะครับประมาณแถว ปี 2019-2020 เนี่ยครับราคาเคยลงมาเหลือประมาณ26 บาทนะครับ วันนี้ราคาอยู่ที่41 บาทนะครับถ้าลองขีดตรงนี้เป็นแนวต้านดูก็ประมาณ45 บาท46 บาทนะครับนี่ขีดคร่าวๆนะครับในแนว กราฟมันนะครับประมาณ นี้ครับสำหรับ RSI ของ DTAC นะครับในรอบใน Time Frame มันนะครับก็เกินครึ่งเช่นเดียวกันครับ 52.74 ครับ ต่อไป EA ครับ EA บวกได้ถึง 8% เลยหรือว่าบวกไป 6 บาทครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 78 บาท 25 สตางค์ครับ สำหรับ EA นะครับราคา 78 บาท 25 สตางค์ครับตอนนี้แนวรับถ้าความเห็นส่วนตัวครับเริ่มจากตรง 71.40% ก็อยู่75 บาท 50 เป็นแนวรับแรกนะครับแนวรับที่2ก็73 บาทนะครับ ส่วนแนวต้านครับถ้าดูเปอร์เซ็นต์ที่โบที่ 88.60 ตรงนี้ก็คือ 80 บาทครับถัดไปก็83 บาทนะครับอันนี้อ่านตามพี่โบนะครับ indicator ต่างๆของ EA ก็เป็นเขียวทั้งหมดนะครับ RSI ก็ strength สูงอยู่ถึง 85.8 นะครับ มาดูงบ EA นะครับตอนนี้ปี 2020 นะครับกำไร 5,204 ล้าน ส่วนปี 2021 นะครับ กำไรตอนนี้ประกาศงบมา 3 ไตรมาสกำไรอยู่ที่ 4,218 ล้านนะครับอันนี้ก็ลองเทียบดูก็น่าจะเพิ่มขึ้นครับไตรมาสแรกก็ คงนะครับไตรมาส 2 ก็ มีไตรมาส 3ครับที่ว่าปรับเพิ่มขึ้นครับจาก 1,119 ล้านเป็น 1,616 ล้านนะครับ อันนี้ก็ต้องไปอ่านงบเพิ่มนะครับอันนี้ถ้าดูกราฟมันของ EA ครับแถวนี้ราคาก็ถือว่าเป็นการเบรกขึ้นไปนะครับเนี่ยถ้า เอาตรงนี้เป็นแนวการเบรกก็ประมาณ72 บาทเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นแนวรับสำคัญนะถ้าความเห็นส่วนตัวก็คือ72 บาทถ้วนนะครับEA ต่อไปแล้วก็ GPSC ครับ GPSC ก็บวกไป75ตังค์วันนี้อยู่ที่76 บาท 75นะครับ สำหรับ GPSC ครับตอนนี้ราคาอยู่ที่76 บาท 75 สตางค์ครับ ก็ราคาก็ปรับตัวลดลงมานะครับถ้าก่อนหน้านี้ประมาณช่วงเดือนกันยาราคาเคยขึ้นไปประมาณ84 บาทครับวันนี้ราคาอยู่ที่76 บาท เคยลงมาถึง73 บาทนะครับ ตรงนี้แนวรับนะครับ75 บาท 50ครับ75 บาท 50แนวต้านก็79 บาท 25 สตางค์ครับ ถ้าดูแถบริบบิ้นครับตอนนี้ก็กลับมาเขียว RSI ก็เกินครึ่งครับอยู่ที่ 52.8 ครับสำหรับ GPSC นะครับ งบ GPSC ครับปี 2020 กำไร 7,508 ล้านครับปี 2021 ครับ ถ้าเทียบต่อไตรมาสนะครับไตรมาสแรกก็กำไรเพิ่มจาก 1,579 เป็น 1,973 ไตรมาสที่ 2 ก็เพิ่มจาก 1,895 เป็น 2,302 ส่วนไตรมาสที่ 3 กำไรลดนะครับจาก 2,574 เหลือ 1,874 ครับตอนนี้ 3 ไตรมาสกำไรอยู่ 6,150 ล้านบาทครับอันนี้ก็ต้องอ่านงบต่อเช่นเดียวกันนะครับ GUNKUL ครับGUNKULก็บวกได้4 สตางค์ครับอยู่ที่ 4.76 ครับ GUNKUL นะครับก่อนหน้านี้ก็ราคาเคยขึ้นไปประมาณ5บาท5บาท80นู่นนะครับแล้วก็ปรับตัวลงมา เหลือประมาณ4บาทกว่าวันนี้นะครับราคาอยู่ที่476ครับแนวรับตรงนี้4ตรงนี้นะครับให้ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย5วันให้ได้ครับประมาณ4บาท74เนี่ยครับเป็นแนว เส้นค่าเฉลี่ย5วันนะครับ ถ้ายืนได้ครับแนวต้านต่อไปก็คือ4บาท90ครับ ถ้ายืนไม่ได้ก็แนวรับเดิมที่เคยลงมาตรงนี้ครับประมาณนะ4บาท66ครับ ตอนนี้ indicator ต่างๆของGUNKULก็ยังไม่ค่อยดีครับที่มีเขียวก็จะมี slow sto นอกนั้นแดงครับ RSI ก็ยังต่ำกว่าครึ่งอยู่ครับอยู่ที่ 37.34 ครับสำหรับGUNKULนะครับ ต่อไปKBank ครับ KBank วันนี้ราคาวันที่ 19 ราคาอยู่ที่146บาท50นะครับ146บาท50ตรงนี้ครับแนวรับนะครับแนวรับก็ใช้แท่งเทียนตรงนี้เป็นแนวรับก็145บาท50ครับ145บาท50ก็คือจากการที่แท่งนี้เบรกขึ้นไปครับเพราะฉะนั้นจากการเบรกขึ้นไปจากแนวต้านก็จะกลายเป็นแนวรับนะครับ ถ้าไปต่อได้โทษถ้ายังแนวต้านก็148บาทครับ148บาทแนวต้านแรกครับแนวต้านถัดไปก็ที่เดิมครับ151บาท ถ้าดูภาพรวมครับตอนนี้ indicator ต่างๆก็ยังเขียวครับ RSI ก็ยังเกินครึ่งครับอยู่ที่ 57.70 ครับสำหรับ KBank นะครับ ต่อไปธนาคารกรุงเทพนะครับ BBL ตอนนี้อยู่ที่125บาท50นะครับ125บาท50ตอนนี้ก็ราคาก็ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย5วันอยู่ครับเล็กน้อย เอาเป็นว่าแนวรับตรงนี้123บาท50ครับ123บาท50แนวต้านก็ให้กลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย5วันได้ครับที่127บาท ถ้ายืนได้127บาทถัดไปแนวต้านก็ประมาณ129บาท50นะครับ indicator ต่างๆครับก็ส่วนใหญ่ก็ยังเขียวนะครับสำหรับ BBL ครับ RSI ก็เกินครึ่งครับอยู่ที่ 54.7 ครับ MONO ครับ MONO บวกไป7สตางค์อยู่ที่ 1.57 นะครับ สำหรับ MONO ครับก่อนหน้านี้ประมาณ1บาท99ครับประมาณช่วงกลางเดือนตุลาครับแล้วก็ปรับตัวลงมาครับวันนี้ราคากลับขึ้นไปใหม่ที่157ครับ1บาท57แนวรับตรงนี้ครับ1บาท50ครับแนวต้าน1บาท76แล้วก็1บาท98นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามี volume เข้านะครับ RSI ก็กลับมาเกินครึ่งแล้วอยู่ที่ 56.96 ครับสำหรับ MONO นะครับ งบ MONO ครับตอนนี้ ปีที่แล้วขาดทุนไป661ล้าน ส่วนปี 2021 นะครับ2ไตรมาสแรกเป็นบวกกับกำไรอยู่แต่ว่าไตรมาสที่3นี่ขาดทุนไป 56.73 ล้านทำให้รวม3ไตรมาสตอนนี้ยังขาดทุนอยู่ 28.87 นะครับสำหรับ MONO นะครับ ต่อไป WHA นะครับ WHA บวกไป10สตางค์อยู่ที่ 3.70 นะครับ สำหรับ WHA ครับก็ไม่ได้เคยทำการบ้านนานครับตรงนี้แนวรับนะครับเอาพี่บัวเป็นแนวรับก็คือ 3.62 ครับ ส่วนแนวต้านครับแนวต้าน แนวต้าน3.80 บาทนะครับ ถัดไปก็ 4 บาทนะครับ indicator ต่างๆของ WHA ก็เป็นเขียวทั้งหมดนะครับ RSI ก็ strength สูงอยู่ 77.04 นะครับ ส่วนงบ WHA นะครับ WHA ปี 2020 กำไร 2,523 ล้าน ปี 2021 ตอนนี้ครับกำไร 3 ไตรมาสที่ประกาศงบมานะครับ กำไรอยู่ 555 ล้านบาทเศษนะครับ อันนี้ก็ต้องอ่านงบเพิ่มเช่นเดียวกัน MAI นะครับ ATP 30 นะครับ อันนี้บวกไป 9 สตางค์อยู่ที่ 1.87 นะครับ สำหรับ ATP 30 นะครับ อันนี้แนว รับนะครับ1บาท82ครับ แนวรับแรก1บาท82แนวรับที่2 1บาท77ครับ วันนี้ก็เป็นแนวต้านพอดีครับ ถ้าไปต่อได้เนี่ยถัดไปก็ 2 บาทนะครับวันนี้ หรือจะใช้แท่งเทียนที่เขาขึ้นปรับขึ้นไปวันนี้เป็นแนวต้านต่อไปก็ได้ที่ 1.94 แล้วก็ค่อย 2 บาทแล้วกันนะครับสำหรับ ATP 30 นะครับ indicator ต่างๆ ก็เป็นเขียวทั้งหมดครับ volume ก็มี volume เข้าอยู่นะครับ RSI ก็ strength สูงอยู่ 77.87 นะครับ ส่วนงบนะครับ ATP 30 ปี 2020 กำไร 28 ล้านครับ ปี 2021 ตอนนี้ครับ 3 ไตรมาส กำไรอยู่ 23.78 ล้านครับ อันนี้ก็ต้องอ่านงบเพิ่มเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไป BROOK ครับ BROOK ก็1อยู่ที่ 0.83 ครับตรงนี้ แนวรับก็ 80 ตังค์ครับ แนวรับ 80 ตังค์ แนวต้านเริ่มจาก 84 สตางค์แล้วก็ 90 ตังค์ครับ ตอนนี้นะครับ ส่วนRSI ก็ยังเกินครึ่งครับ 53.6 ครับADX ก็ยังเขียวนะครับสำหรับ BROOK นะครับ BROOK ที่ผ่านมาเคยปรับตัวขึ้นไปนะครับ ตรงแท่งนี้ก็ประมาณ 94 ตังค์ครับ หลังจากนั้นก็ปรับตัวลดลงมาครับ ตอนนี้อยู่ที่ 83 ตังค์ครับ ต่อไป EFORL ครับ EFORL ตอนนี้อยู่ที่ 22 ตังค์ครับ EFORL ก็แนวรับแนวต้านทีละสตังค์แล้วกันนะครับ แนวรับตรงนี้ก็ 21 ตังค์นะครับ แนวต้านก็ 23 ตังค์แล้วก็ 24 สตางค์ครับ จุดสูงสุดเดิมที่เคยทำได้ครับประมาณเนาะ 28 ตังค์ครับ สำหรับ EFORL นะครับ ส่วนงบ EFORL นะครับ ตอนนี้นะครับที่ประกาศงบมา 3 ไตรมาสนะครับ กำไรเพิ่มเยอะเลยครับ อันนี้ก็ต้องไปอ่านงบเพิ่มนะครับ ตอนนี้ 3 ไตรมาสกำไรอยู่ 778 ล้านเทียบกับ ปีก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2020 ครับ งบขาดทุนนะครับ หุ้นที่เคยดูครับ TAKUNI ครับ TAKUNI ลงไป 9 สตางค์ตอนนี้อยู่ที่ 1.71 ครับ สำหรับ TAKUNI นะครับ 1.71 ตรงนี้ก็ แนวรับก็แถวนี้ครับประมาณ 1.70 ถึง 1.71 ครับ ถ้ารับไม่อยู่ถัดไปก็ 1.66 นะครับ แนวต้านครับ แนวต้านก็เริ่มจาก1บาท80นะครับ1บาท80 ถัดไปก็1บาท90นะครับ ถ้าดู indicator ประกอบครับตอนนี้ ภาพรวมก็ยังเขียวนะครับ RSI ก็ยังเกินครึ่งครับอยู่ที่ 52.4 ครับก็ยังเกินครึ่งอยู่สำหรับ TAKUNI นะครับ ส่วนงบ TAKUNI นะครับปี 2020 กำไร 32 ล้านนะครับ ปี 2021 ตอนนี้ประกาศงบมา 3 ไตรมาสกำไรอยู่ 27.70 ล้านนะครับ สำหรับการทำการบ้านหุ้นนะครับ ทางช่องมีสตังค์ Channel นะครับ ผิดพลาดประการใดอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่ถูกอกถูกใจเพื่อนสมาชิกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่ได้ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ท่านใดอยากจะมีกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับ ไว้เทรดไว้รับไว้จ่ายสินทรัพย์ดิจิตอลคริปโตเคอเรนซีก็สามารถสมัครฟรีนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วิธีการทำ KYC ก็อยู่ใต้คลิปก็อีกลิงก์หนึ่งนะครับ ก็อยู่ใต้ พบกันใหม่ครับในคลิปวิดีโอถัดไปวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ